กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมเลยทุกคนนะวันนี้ผมพามาลุยที่เกม สาวคาวบอยนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบพันสามนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าผมจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยดูทุกคนเล่นตามหรือ รอบก่อนนี้ผมทำเกี่ยวกับ เกมวัวไปนะก็ถือว่าบวกบวกพอสมควรบวกได้เลยแหละหลักพันนะทุกคนนะก็วันนี้ก็งบพันสามผมเอามาก็ค่อนข้างที่จะประมาณระดับกลางๆสำหรับช่องผมอยู่แล้วนะผู้ชมนะก็โอเคเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับผมกับงบพันสามไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนนะแต่กูว่าต้องมาแหละวันนี้ <laughs> ถ้าไม่มาก็ไม่ได้นะ เต็มที่เนี่ยผมได้แค่ bet สิบนะ bet สิบก็คือมันสามารถผมสามารถซื้อได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองนะ แต่ก็อาจจะมีอะไรแบบพลิกผันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันพลิกผันนี่คือโดนแดกหมดนะครับผมแต่ส่วนมากวันนี้ผมว่า กินตัวเออมันได้กลิ่นหอมเงินอะ คือมันต้องมีอะคือว่าต้องเข้านะทุกคนนะ <laughs> มา ถ้าจะมาก็คือต้องมาถ้าถ้าไม่มาเลยก็ไม่มานะครับผม <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ แต่ของฟรีมาแล้วอะตอนเนี้ยไม่ต้องซื้อมาดิ เป็นสิบบาทด้วย เป็นสิบบาทด้วยนะลูกนะ คือต้องมาให้พ่อแล้วแหละ ถ้าเองไม่มานี่ก็คือจบอะ เรียบร้อย เอาเข้าไป ดีนะเนี่ยมันยังแตกให้เนี่ยดีนะยังดีนะ ปกติมันไม่มีมันไม่แตกเลยนะปกตินะ โอ้โห ไอ้ ไอ้หัวโด หัวโด ทำไมมันทำอย่างนี้เนี่ยแปดสิบบาทเอามาทำแมวอะไรเล่าใครมันจะเอาวะแปดสิบบาทอะ ทุเรศ เข้าก็เข้าให้ดีๆกว่านี้ไม่ได้ไงวะ โอ้ทุเรศเกิน เออมาดิสองร้อยมาดิฟรีเกมมาฟรีเกมมาฟรีฟรีฟรีเกมมาคิวไหลต่อมาดิสามสิบสองมาดิเจ็ดร้อยยี่สิบมามามึงมามึงมาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงนะมาอีกหกร้อยสี่สิบมาดิพันห้าแล้วมั้งพันห้าพี่ว่าไงนะพันห้าพี่ว่าไงนะ <laughs> เราได้เพิ่มอีกสิบรอบด้วยเป็นสิบเก้ารอบผมคิดว่าน่าจะจบภายในไม้เดียวแหละคือน่าจะไม่เอาต่อแล้วแหละนะทุกคนนะ <laughs> มา โอ้โหพันห้าคือได้แจ๋วอะกูได้โฉบอะบอกเลยงั้นเนี่ยได้เฉิดฉายแน่นอนนะฮะ มา สวยสิบเก้ารอบไปลูก โอ้โหมาดิมามาดิเอมาดิมาคูณสิบหกมาดิสามร้อยมาดิอีกทีนึงมาคิวมาสามสิบสองเคมา เคนี่ก็ได้นะสองพันผู้ชมมาดิ เทียกำไรมาพันสามแล้วอะคลิปเนี้ย โอ้โห ก็คงจะรู้นะครับว่า ผม หรือใครกันแน่นะครับที่เป็นโนหนึ่ง ของพวก PG เนี่ย ก็ดูเอาแล้วกันว่าใครเป็นโนหนึ่งแค่นั้นแหละสิบห้าเลยต้องสิบห้ารอบอะ ปล่อยซึมเลยคือผมได้กำไรแล้วก็ไม้เดียวก็น่าจะเทคเดียวก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ นี่ไงหกสิบสี่ก็เอามา ตอนนี้กำไรพันสี่แล้วสองพันได้ไหมอยากได้สักสองพันอ่ะพอจะได้ไหมลูก สองพันนี่ผมว่าน่าจะยากนะแต่ก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะสองพันน่ะ เหลือแค่ร้อยกว่าบาท อะไรก็เกิดขึ้นได้โอเคหมวกเต็มกระดานมาดิคูณสิบหกไปดิร้อยสี่ร้อยสี่สิบสี่ร้อยแปดสิบมาดิ <laughs> มาดิกำไรสองพันถือว่าโอเคสองพันกว่าด้วย ถือว่าได้ลุ้นน่ะบอกเลยไม้เดียวได้ลุ้นเลย โอ้โหถือว่าได้อยู่นะ ห้าร้อยไปต่ออีกเจ็ดรอบครับตอนนี้ได้มาสองพันเก้าแล้ว เผื่อมีฟุกอีกสักไหม อืมมันจะดีนะมันจะดีนะลูกมันจะดีนะ มันจะดีนะพ่อไม่ต้องซื้อแต่คิวกูไหลต่อแน่นอนอ่ะมันจะดีนะ <laughs> มาดิ ฟรีเกมสามรอบติดเข้าฟรีมาดิมาเหลือสิบห้ารอบ มันต้องอย่างนี้กูบอกเลยการเล่นสล็อตอ่ะมันต้องอย่างนี้ดูไว้ว่าใครคุณคือโนหนึ่งนะดูไว้ไอ้น้องพวกมึงดูกันไว้ อ่ะ <coughs> มาดิ สามพันสองขอสักกำไรสักสามพันได้ไหมอ่ะอีกอีกแค่ประมาณห้าร้อยอ่ะได้หรือเปล่าอ่ะ ขออีกแค่แบบมันเหลือแค่ห้าร้อยอ่ะขอได้ปะ ห้าร้อยอ่ะ ผมขอหน่อย ห้าร้อยสามพันเลย ห้าร้อยสามพัน เออ พี่เกมเข้าแบบสองไม้ติดเลยนะ ซื้อไปแม่ไม้เดียวแล้วก็ไหลมาเข้าเข้ายาวๆโอเคไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะผู้ชมนะ <laughs> ถือว่าผมได้มาคลิปนี้ก็คือ สองพันห้าร้อย เลยนะทุกคนนะโอ้โหเน้นเน้น เน้นเน้นสองพันห้าร้อยเน้นเน้นน่ะสามพันแปดรวมทุนแล้วเอามา หนึ่งพันสามร้อย ถือว่าคุ้ม <laughs> ฟรีเกมแบบซื้อปุ๊บเข้ามาอีกสองรอบผมสบายใจเลยทีนี้ <laughs> กับ bet สิบนะโอเคท่านผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยดูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของ อาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะฮะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ